ค่าไฟสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าบาท มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่บ้านผมบ้านเดียวเป็นทุกบ้านเลย ประชาชนชาวสัตหีบเดือดร้อนมาก เป็นทั้งสัตหีบนะพี่ แล้วไฟกระดับบ่อย บางบ้านเดือนหนึ่งเจอสองใบ เดือนห้าเห็นไหมเดือนหก เดือนเจ็ด
สามพันเจนก็ว่าปกติไม่ปกตินะเพราะว่าปกติเจนใช้ไม่เกินหลักพันนะพี่มัน
อืม แล้วเดือนไหนที่ว่าเขาลดให้อ่ะมันจะเขียนอยู่นะ
นี่ไง ส่วนลดนี่ไง
อ่ะมันไม่ใช่แค่อันเดียวนะเดี๋ยวนะ มีอันไหนอีก แล้วเดือนไหนที่ว่าเขาลดให้อ่ะมันจะเขียนอยู่นะ
นี่ไง ส่วนลดนี่ไงนี่ไงลดให้สองร้อย
สองร้อยสิบเก้าบาท
ไม่เคยลดเลย
ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ
สามพันเจนก็ว่าปกติไม่ปกตินะเพราะว่าปกติเจนใช้ไม่เกินหลักพันนะพี่มัน
อืม โดยปกติเนี่ยที่บ้านจะใช้ไฟอยู่เดือนละแค่เจ็ดร้อยบวกลบก็ไม่ไม่เกินพัน
อืม อืม อืม
เนี่ยอย่างอย่างเดือนปกติเนี่ยผมจะใช้อยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยเก้าร้อย
อืม
เดือนต่อมาก็ กระโดดมาพันหกเลยทั้งที่ว่าปกติที่บ้านแอร์ตัวเดียว
อืม อืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้เปิดผมก็ พอมันขึ้นมาผมก็ลองประหยัดก็ก็รู้สึกว่าค่าไฟมัน มันแพงขึ้นเยอะจากปกติอ่ะเพราะว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าบ้านผมหลังเดียวนะเป็นทั้งสัตหีบ
อืม
แล้วแล้วอย่างอย่างเช่นมันจะมีอีกตัวหนึ่ง ในบิลเนี่ยมันจะมีตารางย้อนหลังว่าเดือนเนี้ยเราใช้ไปกี่หน่วยใช่ไหมครับ
อืม อืม
อย่างอย่างผมจะมียอดอย่างเช่นเอ่อมีบิลอยู่สามใบ
อืม
บิลแรกวันที่ยี่สิบแปดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหน่วย
อืมอืม
บิลที่สอง วันที่ยี่สิบแปดก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหน่วยพอบิลที่สาม
เป็นอ๋อ
จะมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหน่วย
ร้อยเก้าเก้าอ๋อคือไม่ตรงทั้งที่
ทั้งทั้งที่เป็นวันที่ยี่สิบแปดเดือนสองเท่ากัน
คือ อ๋อเดือนเดียวกันอ๋อ
อ่า ใช่เดือนเดียวกัน
แล้ว
ทีนี้อย่างอย่างล่าสุดเนี่ย มัน เนี่ยเนี่ยบิลของเดือนนี้ครับ
อืม
ค่าไฟสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าบาท
รู้สึกไงครับตกใจป่ะที่
โอ้โหตกใจครับพี่มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่บ้านผมบ้านเดียวเป็นทุกบ้านเลยในอำเภอสัตหีบเนี่ย
อืม อืม อืม
เยอะเยอะมาก
อืมแล้วอย่างนี้เราได้ไปติดต่อทางทาง
ยังไม่ได้ติดต่อครับพอดีบิลค่าน้ำเข้ามาส่งผมวันศุกร์ก็เดี๋ยวติดเสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์ผมจะลองไปคุยกับเขาดูแค่แค่ว่าค่าไฟเดือนละพันเนี่ยขึ้นมาพันหกผมว่ามันก็เหลือเกินแล้ว
อืม อืม อืม
ปกติเดือนไม่ไม่เคยใช้ถึงพันเลยพี่เจ็ดร้อยแปดร้อยเต็มที่ก็
ทุกอ๋อก่อนหน้านี้คือทุกเดือนอ๋อ
ทุกเดือนทุกเดือนก่อนหน้านี้ไม่เต็มที่หนักสุดเลยก็ไม่เคยถึงพันสอง
อืมอืม อืม
แต่เนี่ยขึ้นมาพันหกผมเข้าไปในแอปเอ่อของของเฟซเอ่อเอ่อการไฟฟ้าสัตหีบนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ติดต่อยากมาก
อืม
แล้วเคยไปจ่ายก็ มีปัญหาเกี่ยวกับที่สำนักงานผมว่าเขา ทำงานบริการไม่ดีเลยอะเขาผมเคยถามไปแล้วก็ก็ปัดปัดโวยวายโวยวายอย่างเดียวอืม
อืม อืม แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพูดถึงไปแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าต้องจ่ายตามนี้หรือไงจะรู้สึกไงเนี่ย
โอ้ยไม่ได้นะครับเป็นเรื่องแน่ไม่ไม่มันไม่ใช่แล้วบ้านหลังแค่นี้ดึกค่าไฟเดือนสามแสนเพื่อนผมเปิดโรงงานเหล็กค่าไฟเดือนหกเจ็ดหมื่น
อื ม อื ม
ใช้ทั้งโรงงานนี่เดือนละสามแสนมันมันไม่ใช่แล้วครับผมว่าเขาเขา
อืมอืม อืมนี่อย่างนี้อยากฝากอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าสัตหีบไหมครับพูดถึงตอนนี้
อืมผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยการไฟฟ้าสัตหีบเนี่ยเขาเขาเขียนไว้ที่หัวว่าเป็นสวัสดิการสัมปทานของทหารเรือทรใช่ไหมพี่
อืม
คือผมจะแจ้งว่ามันไม่ได้เป็นเพิ่งเป็นนะมันมันเป็นมานานมากแล้วที่สัตหีบเนี่ย
อืม อืม
ค่าไฟเนี่ยแต่ละหลังเนี่ย มัน มันโดดขึ้นมาเท่าตัวเลยในพี่ไปดูในไอ้นี่ก็ได้เอ่อ เฟซบุ๊กเพจของสัตหีบเนี่ยจะมีชาวบ้านประชาชนชาวสัตหีบร้องเรียนกันเยอะมาก
อืม
ว่าค่าไฟเดือนนึงมีเก็บสองบิลเดือนนึงค่าไฟจากปกติใช้เท่านี้กระโดดไปเท่าตัว
อืม
แล้วก็แบบไฟก็ดับบ่อยน้ำก็ไม่ค่อยไหลเยอะมากแล้วมันจะมีสองหน่วยงานที่มาจดมิเตอร์ไฟฟ้าที่บ้านแต่แต่บ้านผมยังไม่เจอนิดอะที่ว่าเดือนหนึ่งมีบิลค่าน้ำสองใบแต่ว่าในเพจเนี่ยเจอเยอะมากอมของผมนี่จะเป็นแบบว่า
อืม
ค่าไฟขึ้นมาทีเยอะมากพี่แล้วแบบ เราจะไปรู้ได้ไงว่าสมมติเดือนนึงใช้เจ็ดร้อย แล้ว แล้วเขามาจดมิเตอร์เนี่ยเขามาคิดเราพันหนึ่งพันสองเราก็ไม่รู้แล้วแล้วเดือนพันหนึ่งพันสองผมว่ามันเยอะ
อืม อ๋อก่อนหน้านี้คือก็ถ้าเกิดขึ้นมาพันกว่าบาทสองพันนี่เราก็ยังจ่ายอยู่ปกติยังไม่ได้ยังอ๋อไม่ไม่เคยอะไรอ๋อแต่คือมีเดือนเนี้ยมาสามแสนก็เลยตกใจ
ใจอยู่ปกติไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยค้าง สามแสนหนึ่งหมื่นเนี่ยพี่
อ๋อ
ใช่ ผมว่ามันมันเยอะ
อืม
เราต้อง ต้องต้องวานเอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลทางเนี้ย
ก็อ๋อครับผม
มามามาดูให้หน่อยครับเพราะว่าประชาชนชาวสัตหีบเดือดร้อนมาก
ครับผม อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นทั้งสัตหีบนะพี่
อืม
แล้วไฟกระดับบ่อยแล้ว
อืม
บางบ้านเจอเดือนหนึ่งเจอสองใบ
อืม
แล้วค่าไฟเนี่ยเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่า ล่าสุดเขาก็มาเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อเป็นหม้อดิจิตอล ก็ก็เนี่ยค่าไฟสามแสนกว่าพี่
อันนี้เพิ่งมาเปลี่ยนเลยป่ะครับหม้อเนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแล้วก็มาเดือนเนี่ยมาคิดตังค์เลย
อ๋อ